ในยามเช้าที่แดดร้อนๆเราจะเดินไปตามเส้นทางที่มีธรรมชาติรออยู่ ทะเลสีฟ้าแสนสดใสภูเขาสูงใหญ่คอยต้อนรับเราไว้ อาหารรสชาติที่เราชอบรสร้อนตามสไตล์ที่เราเลือกเติมเต็มทุกความสุขในใจ ทุกก้าวที่เราก้าวไปก้าวขาเที่ยวไปด้วยกันในโลกที่กว้างใหญ่สิ่งใหม่รอคอย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไปได้ ค้นหาความสุขไปพร้อมกัน ทุกก้าวที่เราเดินไป คือการเริ่มต้นใหม่ บนภูเขาที่มีลมเย็นเย็น เสียงคลื่นซัดท้องทะเลที่มีเสน่ห์ดื่มด่ำความงามที่เราพบและอยู่ที่นี่ด้วยกันทุกวันรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความสุขท้องฟ้าใสที่เราเดินไปด้วยกันโลกนี้มีสีสันมากมายทุกการเดินทางที่เราทำร่วมกันก้าวขาเที่ยวไปด้วยกันในโลกที่กว้างใหญ่มีสิ่งใหม่รอคอยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไปได้
ไม่เห็นเลย
ค้นหาความสุขไปพร้อมกัน ทุกก้าวที่เราเดินไป คือการเริ่มต้นใหม่ แค่เรามีกันและกัน
มีเจ้าป่ามา
ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เต็มไปด้วยความหมายท้องฟ้าและทะเลภูเขาก็
ต้นไม้ต้นใหญ่มันอยู่นี่ใกล้ๆนี่
ฝูง
สวยงาม
ฝูงหมาป่า
แค่มีเธอก็พอแล้วในทุกทุกการเดินทา
มาต้อนรับนะ ฝูงหมาป่ามาต้อนรับ
ง ก้าวขาเที่ยวไปด้วยกันในโลกที่กว้างใหญ่สิ่งใหม่รอคอยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ไปได้
ฝูงหมาป่า
ค้นหาความสุขไปพร้อมกัน ทุกก้าวที่เราเดินไป คือการเริ่มต้นใหม่
ที่บ้านเยอะแล้วนะ
การเริ่มต้นใหม่
โกลเด้นมาในโกลเด้น
พบเจอสิ่งใหม่ด้วยกัน
เจอที่
ดูสุขภาพดีทุกตัว
อืม
ยกเว้นตัวนี้
โอ้โห
น่าจะพี่น้องกันหมด
ไหน อ๋อ
อ่าเรามาถึงจุดสตาร์ทนะครับ ตรงนี้เรียกว่าจุดเริ่มต้นของเราเขาเรียกว่า ตาน้ำของรัชกาลที่ห้าตาน้ำจปร
จะไปพาย
ทางก็ได้
ระดับห้าระดับห้า
นี่
น้ำได้เลย
มีหมาป่ามารับอีกแล้ว
จะแบ่งเบาสัมภาระก็คือกินน้ำได้เลย
ทำไม
ยังไม่ได้เปิดไฟ
อุ๊ยมีคนมาด้วย มีคนมาด้วย ระวังลื่นนะนะ <laughs> น้องมาด้วยดูดูดูอย่างผิว อย่างผิว
คงคงดำอย่างนี้เลย
ในสมัยก่อนนั้นก็คือใช้ตรงจุดนี้เป็นจุดโรยตัว นักผจญภัยอะไรต่างๆใช่ข้าวกินพืชกินสัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆ
นี่เจอแบบนี้เหรอ
เริ่มแล้วใช่ไหมเราเริ่มเริ่มกำลังจะเริ่มเข้าสู่ช่วงผจญภัยแล้วนี่คือโถงแรกของเราครับ เราจะเผลอแหงนหน้าแล้วอ้าปากนะ กันไว้ก่อน อร่อย อ้าวไปครับไปเดินมา
ขี่ข้างคาวบึ๊บเลย ทำแบทแมนชัด
อุ้ยงูจริงอ่ะ ลองเลยมันขยับหัวแล้ว เอ้านึกว่าพ็อปไอ้ที่
อะไร ตอนแรกคิดว่าปลอม
เขาจะเอามาใส่ ที่นี่เขาลงทุนมากเลยทุกคน ขอบคุณค่ะ
ไปพี่ เดินไปเรื่อย
นะนะ
ๆงูเขียวหางไหมก็มี ธรรมชาติสุดๆ
ลงไปด้วยกัน ปากทางมันจะดูไม่ลื่น คือฉันว่า
<laughs>
นี่ทางง่าย ไอ้แม่ เต็มเต็มเลยค่ะ
อืมเต็มรองเท้า
ของจริงอ่ะจะกลัวเรื่องคนแรกเลย เนี่ย เออ ต้องขยับมาให้มันเบรกตรงนั้น
อย่างที่ได้บอกไว้สระบุรีเป็นทะเลเป็นถ้ำใต้ทะเลนี่คือพวกฟอสซิลไอ้พวกดำๆที่เห็นเซิร์ฟมันจะขึ้นอยู่ใต้ทะเลเป็นพวกฟอสซิลแนวคลื่นแนวทะเลแนวปะการังอะไรต่างๆเกิดการรวบควบแน่นแข็งตัวเพราะว่าถ้าเราดูในสารคดีนะโลกมันจะไข่
อืม
อย่าไปจับนะ
อ้าวเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวน้องตาย
วิธีขึ้นนะเดี๋ยวลองก่อนนะ เอาแบบง่ายๆใครตัวสูงก็ปีนขึ้นไปได้เลย อ่าเอาขาซ้ายลงล็อกก่อนอ่าเนี่ยไต่อย่างนั้นก็ได้ครับอ่าฮึบฮึบอ่าเหยียบครับก้มๆหน่อยนะระวังหัว ว่า เอออยู่ตรงนี้แหละ อ่าครับเก่งมากครับเย้มา มาได้เลยครับ ฮึบ ฮึบครับ อ่าเก่งมากครับเฮ้
เยี่ยมยอด เยี่ยม
ถ่ายรูปเล่นโถงที่สามรอก่อนได้เลยครับนี่คือเราเข้าสู่โถงที่สามแล้วโถงระยะนะ เย้
เก่งมาก
เก่งครับเอามาสาวสาวสาวครับ กลุ่มสาวสาวสาวนะ นี่นี่มาทางนี้ครับ อืม
<laughs> ดูภูมิใจดูภูมิใจ
ลงล็อกได้เลยครับเป็นไงบ้างครับ เดินแต่ทะเล
อันนี้คือ
มันซึมเหรอ น้ำนี่คือซึมเหรอ
น่าจะมาจากหิน
อันนี้สวยพลอยดู
ฮะ
เอาเรามาดูมุมกว้างๆครับเราจะเห็นความสวยงามของแท้ว่าเป็นยังไงนะ
อ๋อนี่ไง มันขึ้นไปข้างบนเอง โอ้ย
งูข้างบนก็ยิบยิบ
ค่ะ
โถงโคมระยะ
เว้ยอืมดู
หลังจะหักก่อน
อืม
อันนี้เบสิกเดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ระยิบระยับนี่คือ
เอาแหงหน้ามองดูนี่
เหมือนทรายเลยอะ
อืม
โคมระยะหรือแชงการีล่าหรือโคมไฟพวกปารีสผู้ดีอะไรต่างๆเวลาจะเน้น
อืมเสา
ใช่มันแยกออกจาก
ทำเสาหิน
ทำเสาหิน
กันแล้วพอการเวลามันก็เลยเชื่อมเคลือบกัน
สวยกว่าไทยแท้สวย
นักธรณีวิทยาชาวบ้าน เป็นทางเป็นทางโบราณอยู่แล้ว อ่ะตรงนี้ตามความเชื่อจะเป็นผู้ดูแลถ้ำสถานที่แห่งนี้นะเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อเนี่ยเป็นพญานาคที่ดูแลถ้ำนะอ้าวดูนะ เห็นดวงตาไหม
อืม
มีฟันมีเขี้ยวเลยเนาะตามความเชื่อก็คือเป็นผู้ดูแลถ้ำเนี่ยเป็นเมืองลับแลเมืองโบราณ
อืม
ถ้าเรามายืนอยู่ตรงแก่งกลางเนี่ยถ้าเราดูระดับน้ำเห็นไหมเนี่ย โอ้สูงนะถ้าเรายืนอยู่เนี้ยจะขนาดไหนมิดหัวครับฉะนั้นเลยจะต้องปิดถ้ำ
อุ้ย
เย็นเจี๊ยบ
หนาว
<laughs> เย็นเจี๊ยบ
จะค่อยๆซึมค่อยๆซึมครับ ลดระดับลง ตรงนี้จะไม่แห้งตรงนี้จะไม่แห้ง
ในระดับกิ่งไม้พลอยที่นี่ไงไอ้ไม้ที่ขึ้นไว้นั่นคือน้ำที่มันเคยขึ้นไปถึง อืมจับ
ว้าวจำจำเลยอ่ะ
<laughs> ผอมเพรียวผอมเพรียว
แต่ว่า
ได้ไหม
เขาบอกว่าให้มาข้างๆอันนั้นมันลึกข้างล่าง
<laughs> มันเปียกไปแล้ว
เดี๋ยวข้างในก็เปียกอีก ไม่มีแล้วเหรอ
เขาแล้วอ่ะ
<laughs> อันนี้น้ำใส
เขาไม่ให้จับนะ
อืม สวยเนาะ ถึงโถงที่ห้าแล้ว
โถงที่ห้าครับโถงแท่นอาสนะ
ดูมีเงาค่ะมีเงามีเงาอยู่บน <laughs> มีเงามีเงาอยู่บนหินด้วย
ไปดูผมมาดิกระดก ตะวัน ถ้าดูต้นไม้
นี่มีต้นไม้ขึ้นด้วย หนึ่งเดียว
จากไหนอ่ะ
หนึ่งเดียวคนนี้
เขามีแสงจากไหนมา
หรือว่าหล่นจากคนที่เอาเข้ามา
ที่ตรงนี้ก็มี
ต้นอะไร
มะขาม
บ้ามาขึ้นอย่างนี้ได้ไง มั่วไปเรื่อย
อ่อนนะครับประเภทหินอ่อนลายมา ก็จะเป็นลายธรรมชาติครับ เป็นป่า
<laughs>
เหมือนเป็นท่อเลยนะ ครับตรงนี้หินช่อคล้ายๆหินบัวอะไรต่างๆหินพระธาตุ เป็น มันจะทับไงได้ไหม เป็นหิน
อันนี้โถงหก
เข้าถึงโถงที่หกแล้วครับ
ผมที่หกเป็นอินทรีหัว
ครับ จระเข้ห้อยหัว ขนาดที่เราบอกหินพระธาตุอะไรเนี่ยนะมันจะเป็นช่อๆเป็นแนวคลื่นเหมือนเหมือนทะเลใช่ไหมเป็นปะการังเนี่ยเรามาดูฝั่งนี้ได้ครับ
มันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ด
ใช่นะสวยความสวยงามของมันนี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์
โถงที่เจ็ด
อ่า ก็เลยเป็นที่มาของโถงนี้
โถงยูเอฟโอ
แต่แล้วดูระบบนิเวศคือเป็นหินให้หล่นนั่นแหละ ความสวยงามของความ
ไหวปะเรา
อ๋อเออคืออยู่นะอุ้ยขอโทษ
ด้วย หินทราย โถงพระแท่นนางคอยนะ โอเคนะตกลงกันอยู่ตรงนี้นี่เลยเป็น story ของที่นี่ พระแท่นนางคอยจ้ะน้องก็จะรอพี่อยู่ที่นี่โอเคนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูหินโอเคอันนี้คือ อ้าว การทำสัญญากันระหว่างสองฝั่งนะน้องนะทำสัญญากันไว้
อ๋อโอเค
ว่าโถงที่สิบ โถงเสือดาว
อ้าวโถงเสือดาวครับทำไมกูบอกเป็นโถงเสือดาว มันก็จะเป็นคล้ายๆลายจุดนะจุดของเสือดาว ทีนี้ การที่มันจะเป็นจุดแบบนี้เป็นระบบนิเวศของมันเนาะทำไมจึงเป็นจุดแบบนี้
โอ้ เพิ่งเคยเห็น ตัวใหญ่มาก อย่างกับไอ้นี่เลยตะขาบเลย
อืม อืม
ไปปิด
มีกี่ขา
เป็นประเภทเดียวเป็นที่เดียวกับแมงมุม
โอ้ นับไปด้วยสิ
<laughs> อยู่ดีๆถามมีกี่ขาจะไม่รู้จะนับยังไงเลย
อย่างนั้นนะต้องทุบให้มันตายแล้วค่อยมานับเรานับตอนที่มันมีชีวิตเรานับไม่ได้หรอก
เขาเรียกว่าบันไดเสือดาว
ใกล้ถึงทางออกแล้ว เราดูมันออกไปได้ใครอยากมีโชคมีลาภ
ถึงทางออกแล้วฮะ
นะ เราออกฝั่งนู้นดีกว่านู่น คนแบบนี้อันตรายคนแบบนี้
ดูวิวไว้ก่อนนะความสวยงาม อ่าถ่ายรูปตรงนี้มุมนี้นะ ถ่ายหลังกลับ สวยไหม บันไดสวรรค์ครับเนี่ย ความสวยงาม เจ๋วไหม
ไหวไหมคุณนินรินทร์
หมูแพง
ดูดิดูร่อง
ลงมาเลย ปล่อยเชือกปล่อยเชือกเลยจับเราคนได้ มันจะมีรถมารับไปพักไปนั่งกินข้าว มีน้ำมีอะไร ที่เดินลง ดีนะโชคดีก็ถึงผ่าน
ถ้าเพราะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้บันไดมันดึกดักดึกดักเขาก็เสียวแล้ว
น้ำเต้คนต่อไปเลยครับ เดี๋ยวมีครับ เดี๋ยวพี่มานี่เลยก็ได้ บาย
ถึงทางออกแล้ว หันมาดู นี่นรินทร์ถึงทางออกแล้ว เป็นไงสบายสบายไหม เยี่ยม โอ้โหเห็นแดดแล้ว เป็นไง
สบาย
สบายแบบไหน
สบายใจ จบแล้ว
ยังครับนึกว่าจบแล้วมีเดินต่ออีก บอกนิดเดียวครึ่งชั่วโมง นิดเดียวจริงๆ ทำไม
ทำไมกีบอะไรต่อยอ่ะ
เสี้ยน
เสี้ยนสัตว์
ไม่ใช่พี่ ผมรู้อะไรต่อยพี่เดินไปก่อน อยู่เฉยๆเดินไป
อ๋ออืมเห็นแล้วโอ้ยโดนหลายดอกแล้วอือ ถึงของจริง
เย่
โดนพึ่งต่อยไปหน่อย
เอาเราเดินเข้าทางนู้น
อืม
เอาเรา